โอเคครับทุกคนวันนี้พวกเราวันมาอยู่กับเมลอนเพกาว แล้วก็ผมวันนี้ผมจะมาบอกประโยชน์ของ piston นะครับทุกคน อย่างแรกเลย piston ทำเป็นลิฟต์ได้ ใช่ทำเป็นลิฟต์ได้แต่พอตอนลงปุ๊บเท่านั้นแหละลงก็เร็วเลยดู นั่นแหละ ลงโคตรเร็วเลย ใช้ทำเป็นทำยังไงผมไม่รู้นะแต่รู้คือทำตัวละครตายได้ อย่างที่สองคือเป็นดันสิ่งของได้ อย่างที่สามทำเป็นประตูได้ อย่างที่สี่มันตัดหัวตัวละครได้ และอย่างที่ห้ามันผลักตัวละครตกน้ำได้ เออลืมไป แล้วก็ส่วนหัวเพราะว่าเนื่องจากส่วนลำตัว เออช่างเถอะเดี๋ยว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 ทุกคน เอาขึ้นมาก่อนผมลืมไปว่าผมมันตะข่ายมันทะลุ เชฟฟีดโว้ย Invisible Collision เห็นไหมครับมันผลักตัวละครได้ มันผลักตัวละครได้ครับ ส่วนนี่มันตัดคอได้ อืม ตกน้ำหมด <laughs> เดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวช่วย เฮ้ย ตายตอนไหนวะ ดีนี้ก่อนดีนี้ก่อน โอเคทุกคน ไปใต้น้ำซะเถอะ เอ๊ะอะไร อย่างที่สี่มันจมน้ำได้ครับทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เดี๋ยวผมทำให้ดูขนาดเล็ก ขนาดเล็กก็จมน้ำได้นะทุกคน เงียบ ขนาดขนาดเล็กขนาดใหญ่จมน้ำได้ มีประมาณนี้แหละครับประโยชน์ของ piston ค่ะ